ไปดีอุ้มหมวน้อยแกดอนอุ้มจริงนะครัเขาเข้ามาจังยังมีการแสดงแ่บแบบเปี่ยมย่อยย่อยย่อยดิพี่รู้สึกปุ๊บพี่เราดูดิพี่ตื้อดึงไอพี่มีอันนั้นหยุดไม่แค่เหรอแผนที่อ่ะกี่กดเปิดนะเดี๋ยวแกะเทมเลยโอ้โหอืมอร่อยอารมณ์เจาะ อัจมีอะไรมีอะไรเหรอตอต้าไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ยเจ้าข้ามความเจ็บปวดมาแล้วตอต้าโอ้โหชิบหายแล้วไม่ต้องชิบหายหรอกไอ้เจ้าตอนนี้มันจอยกระดิบมันต้องห่วงทยัดไม้เลยอะไอเติ๊กทำแล้วข้ามสาวตุ๊กตาดีเรียงหน้าจั่งงอ ไอ,อ,อ้จัวดมันก็เห็นดี่หว่าแล้วกูจะทำแบ,บนพี่อะไรยูเลอร์ต่ยัดไม้าฝัาาาน,น,านกันไปเลยไวรุ่นตรานี้ผมขอเอาคนเดียวพอแน้ <c oughs> อ,องนี่ไปไอ้แล้วจอยกูดิฟลลัวเลวยเด็กจะปักโซเชีวิ่งไวให้พี่กันหนอโอ้โหแล้วจะขูดด้วย <c oughs> ตอโต้จำเสียงนี้ได้ไหม เต่ไกลอะจหเห็นว่ามามเจ็บปวดป่านมาเยวะแล้วเขากัดไม่ปล่อยด้วยบอลเลยว้าร้างความเจ็บปวดอ่ะคือคือแบบได้ยินเสียงกระดิ่งตั้งแต่ไกลเลย เฮ้ยพี liksom, ่ฝานฟ้าเลยเหรอคือไปพ่อลอยเลือดลอยเลือดแบบนี้เอาชิไอ้ย่ัเาหเ

ก้าวข้ามความเปดเลยครับจังะดีไอ้ยังข้าคนเร็วอ่ะกูอีกเลยกูคนเดิมเลยกเด่เรโอเัเดินเวก็ดึงไม่ไเียโอเคเลยนโอ้โหีดบอาเลยว้าไอ้สัสสองไม่โดนหน้าเลยเป็นไม่เป็นเ ทางหลังวะหรอไโอ้ยยืนนั่งนี่นั่นแหละพี่มาไปแถวนี่พี่เพื่อแล้วตอโต้กูอยู่ไหนวะโอ้ยอยู่แถวบ้านนี้พี่อยู่แถวบ้านนี้พี่ตอโต้กูอยู่ไหนอยู่แถวบ้านนี้ตอโต้เพื่อนรักกูอยู่ไหนให้เอาตอโต้เพื่อนรักกูไปโอ้ยเชี่อชิบหายละครับว่าไงตายแล้ว แล้วมาตีใช้กะเป๋าไปแล้วาลูกยิวลูกยิวตายยูดี้ยูดียูดีไม e ่ไม <child teaching. S 3> ่ไ <recommendations> ม่ไม่ไ <Hey>. ม่ไม่เบร็จแล้วเยียไม่ถึง